สวัสดีครับ สิงห์พเนจรดำเนินรายการ ช่วงที่ผ่านมาออกเดินทาง ไปเที่ยวชม นครเชียงราย เดินทางกับสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบก ในโครงการอัมมิแรนเที่ยวแดนทหารเดินทางมาแบบเหนือสุด นำทีมเดินทางลงพื้นที่ โดยพลตรีพลศักดิ์ศรีเพ็ญผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบก เขตทหารยินดีต้อนรับ
เป็นสำหรับพื้นที่ที่เราเปิดทำกิจกรรมเสริมการท่องเที่ยวและกีฬา ให้เรียกสั้นๆ ง่าย ๆ ว่าอาร์มี่แลนด์
บรายคล้อยแสงสาดมาเดินทางมาถึงวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วสร้างโดยดำริจากครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร โดดเด่นด้วยพระอุโบสถบุญชุ่มรัตนบุรีศรีธรรมราชา ศิลปะตามแบบล้านนา ภายในประดิษฐานด้วยพระพุทธรูป พระพุทธเมตตา มหาจักรพรรดิรัตนบุรีศรีเชียงแสนเป็นพระประธาน และแน่นอนว่าเมื่อเดินทางเข้ามาภายในพระอุโบสถก็ได้เจริญสมาธิ เจริญพุทธมนต์และร่วมทำบุญร่วมกันอนุโมทนา สาธุ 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 จากนั้นหากหันหน้าเข้าหาโบสถ์เดินไปฝั่งด้านขวามือก็จะได้พบกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สีขาวโดดเด่น สมเด็จพระคันธระองค์ปฐม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบในวัตถุมงคล ทางวัดมีวัตถุมงคลที่แผ่เมตตาโดยครูบาบุญชุ่ม รายได้ทั้งหมดเพื่อบำรุงวัดออกเดินทางจากวัดอีกไม่ไกลเราจะไปอุทยานสามเหลี่ยมทองคำหรือทั่วไปเรียกว่าหอฝิ่น หอฝิ่นเป็นศูนย์นิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของฝิ่นเมื่อสมัยมีการใช้กันอย่างถูกกฎหมาย โดยที่สถานที่แห่งนี้หอฝิ่นแห่งนี้เกิดขึ้นจากพระราชปรารภของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งเสด็จทอดพระเนตรบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ สืบต่อมาจึงเกิดเป็นโครงการพัฒนาดอยตุงที่สามารถลดการผลิตและการค้าฝิ่นในบริเวณพื้นที่แถบนี้ของประเทศไทย ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีและทรงมีพระราชดำริที่จะให้ประชาชนได้เรียนรู้เรื่องมหันตภัยอันเกิดจากฝิ่นและสารเสพติด มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงจึงได้ดำเนินการจัดสร้างหอฝิ่นขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง
อันเป็นชายแดนติดต่อกับสหภาพพม่า และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นพืชที่ทั่วโลกรู้จักดีว่ามีสรรพคุณทางยา จึงมีการปลูกฝิ่นกันมานานหลายพันปีมาแล้วในที่ต่างๆของโลก ภายหลังจึงปรากฏผลร้ายกลายเป็นสิ่งเสพติดทำลายสุขภาพ ทำลายเศรษฐกิจ และอาจแปรรูปเป็นยาเสพติดร้ายแรงชนิดอื่น ๆ
ใช้เวลาเดินชมพื้นที่การจัดแสดงในหอฝิ่นพอสมควร ใครมาเชียงรายแนะนำอ้อและอย่าลืมภายในพื้นที่ยังมีบริการด้านโรงแรมและบ้านพักให้บริการ จากอุทยานสามเหลี่ยมทองคำอีกไม่ไกลถึงจุดบริเวณสามเหลี่ยมทองคำซึ่งมีแม่น้ำไหลผ่าน มาชื่นชมความงดงามของสายแม่น้ำโขงยามเย็น ก่อนที่จะจากลาอำเภอเชียงแสน เดินทางกลับเข้าตัวเมืองเชียงรายไปรับประทานอาหารค่ำกลับที่พักเป็นอันเสร็จภารกิจภายในวันที่สองในการเชิญชวนส่งเสริมกระจายรายได้ลงพื้นที่ เดินทางมาถึงช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปยังอยู่ที่จังหวัดเชียงราย สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย